และในปี 2024 นี้ AMD Ryzen 5 5500 กับ i3 12100F ตัวไหน work กันในมุมมองของ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่อง CPU 2 ตัวที่เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยนะ 14 15K หรือว่ามองหา CPU ที่ยังคงเอาตัวรอดได้อยู่ในปี 2024 ทั้ง 2 ตัวนี้ยังคงมีบทบาทอยู่ในมุมของเครื่องที่มันราคาเบาๆ แน่นอนครับ คนที่ดู i3 200F ไว้ถ้ามีตังค์อาจจะอัพเป็น i5 12400F หรือว่า i5 13400F เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ส่วนของ AMD ครับ ถ้าจะ drop ลงมาอาจจะเป็น Ryzen 5 4500 หรือว่า 5500 แต่ถ้าแรงกว่านี้อาจจะเป็น 5600 5700 X3D ประมาณนั้นหรือว่า 7500F แต่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันชนกันได้ i3 12100F กับ Ryzen 5 5500 เนี่ยมันชนกันได้คำถามคือมันชนกันได้ยังไงคำตอบก็คือราคามันเท่ากัน จุดอ่อนจุดดี อันไหนได้เปรียบค่ายฟ้าได้เปรียบ อันไหนค่ายแดงได้เปรียบวันนี้เดี๋ยวมา discuss กันหรือว่าเรามาคุยกันในมุมมองของ Power iHAVECPU นะครับก็ต้องบอกเลยว่า 2 CPU ตัวนี้เป็นที่นิยมของตลาดแล้วกัน ในมุมมองของคนที่งบประมาณไม่เยอะ คือถ้ามีงบมากกว่านี้คุณอาจจะเป็น i5 12400F หรือว่า Ryzen 5 5600 ยกตัวอย่างขึ้นมานะในมุมมองที่แพงกว่าตรงนั้นนะครับแต่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้มันจะมีข้อเสียข้อดีอะไรบ้าง Ryzen 5 5500 กับ i3 12400F ที่ปัจจุบันนั้นยังคงเป็น CPU ที่ขายดีของ iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน อันดับแรก i3 ใหม่กว่า อันดับที่ 2 Ryzen 5 Core และ Thread เยอะกว่า คือในมุมมองของ Core และ Thread เนี่ย 5,500 เนี่ยมันจะมี 6 Core 12 Thread i3 มี 4 Core 8 Thread ถ้าเรามองในมุมของ Core และ Thread เนี่ยต้องบอกเลยว่า Ryzen 5 เยอะกว่า แต่มันจะมีคำว่า performance per core ที่มันแตกต่างกัน i3 performance per core หรือว่า single thread มีความแรงกว่า 5,500 สมมุติว่าเรายก i3 มา 1 core ยก Ryzen 5 มา 1 core แล้วมาชนกันตุ้มขึ้นมา i3 ชนะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานับ single thread หรือว่าคะแนนแบบ single tasking เนี่ย i3 ชนะ แต่ถ้านับแบบ multi thread multi tasking เนี่ย Ryzen 5 ชนะ รวมถึงการที่มี core และ thread แตกต่างกันเนี่ย Ryzen 5 core และ thread มันเยอะกว่า i3 performance per core แรงกว่า IPC ดีกว่านู่นเนี่ยนั่นทำให้ clock speed หรือ turbo clock เนี่ยจริงๆแล้วไม่อยากให้วัดกันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะวัดกันด้วย resource หรือว่าวัดกันด้วย gigahertz ปลายทางนั่นเองนะครับ turbo มีความใกล้เคียงกันครับก็คือ Ryzen 5 1500 4.2 GHz ครับ i3 เนี่ยอยู่ที่ 4.3 GHz ครับ socket คนละ socket อยู่แล้วเพราะว่า Ryzen 5 1500เนี่ยจะเป็น AM4 i3 จะเป็น LGA 1700 เป็นต้น แล้วก็ตัว cache ด้วยความที่ Ryzen 5 1500เนี่ยมันจะมี cache แค่ 16 เมก 16 เมกก็เหมือนกับพัฒนาบนสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Pinnacle Ridge Pinnacle Ridge ก็คือมันจะเป็น 5600G ที่โดนตัดการ์ดจอออกก็จะเหลือ 5,500 ปกตินั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย cache ตัวนี้จะมีแค่ 16 เมก i3 มี 12 เมกแต่ว่า L2 cache i3 ได้เปรียบ L2 ของ i3 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.25 เมกะไบต์ per core แต่ถ้าเป็น Ryzen 5 1500 จะอยู่แค่ 512 กิโลไบต์ per core ก็คือครึ่งเมก per core กับ 1.25 เมก per core อันนี้จะต่างกันเยอะ หมายความว่าถ้าสมมติว่า total L2 เนี่ย 1.25 เมกคูณ4เท่ากับเท่าไหร่ 6 เมกถ้าเป็น Ryzen 5 5500เนี่ย 0.5 เมกคูณ 6 เท่ากับ 3 เมกโอเค L2 5500 มี 3 เมก i3 มี 6 เมกการ support เมนบอร์ดก็ support ปกตินะ AM4 ก็ไม่ต้องซีเรียสเยอะนะครับ support 300 ซีรีส์ 400 ซีรีส์ 500 ซีรีส์ในส่วน i3 200F เนี่ยก็ 600 ซีรีส์ 700 ซีรีส์เป็นต้นนะครับ point หลักอีกที่หนึ่งที่มันสำคัญจริงๆ แล้วก็คือเรื่องของอะไร เรื่องของ PCIe 4.0 i3 200F support PCIe 4.0 Ryzen 5 5500 support 3.0 สิ่งเหล่านี้เกิดอะไรบ้าง 1. ถ้าคุณใช้กับการ์ดจอที่ support PCIe 4.0 มันจะเห็นผลต่าง เพราะว่า Ryzen 5 ยังไงยังไงตัว CPU นั้นมัน support แค่ 3.0 ดังนั้นความแรงมันจะสู้ 4.0 ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า i3 เนี่ยเกิดมา 4.0 เลย ไม่ว่าคุณจะใส่บอร์ดแล้วก็ตามก็ 4.0 เลย แล้วก็ 5500 ด้วยความที่มัน support AM4 มันก็จะรองรับแค่ DDR4 ก็เป็นต้น 3,200 แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ i3 42 เนี่ยหรือว่า Socket LGA 1700 เนี่ยมัน support ทั้ง 4 และ 5 ดังนั้นเนี่ย 4 และ 5 เนี่ย DDR5 ของ i3 เนี่ยจะ support ที่ DDR5 bus 4800 แล้วก็ขณะเดียวกันก็ support DDR4 bus 3200 ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย i3 เนี่ยสามารถ support ได้ทั้ง 4 และ 5 ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดที่คุณเลือก แต่ถ้า AM4 ก็คือล็อกที่ DDR4 เป็นต้นนะครับ แล้วก็ PCIe lane นะครับพอๆกันคือประมาณ 20 เลนนะครับ การกินไฟนะครับ i3 กินไฟน้อยกว่านิดนึงคือ 58 วัตต์ TDP Thermal Design Power 58 วัตต์ในขณะเดียวกัน AMD ก็ 65 วัตต์นั่นเอง คราวนี้ถ้าเราเปิดตารางมาดูเนี่ยระหว่าง AMD Ryzen 5 5500 กับ i3 12100F เราจะพบว่ามันดีกันคนละแบบ ถ้าเรายกมา core ต่อ core i3 ชนะ คือ Single Thread เนี่ย i3 ชนะ แต่ว่า i3 มีแค่ 4 core 8 thread 5500 Single Thread แพ้ แต่ด้วยความที่จำนวนมันเยอะกว่า คือ 6 core 2 thread ทำให้มันชนะใน multi CPU Z จะเป็นคำตอบครับ CPU Z Benchmark Single Core เนี่ย 5500 559 i3 200F เนี่ย 657 แต่ถ้าเรานับ multi เข้าไป multi เนี่ยถึงแม้ 5,500 Single จะแค่ 559 แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามี 6 core 2 thread ทำให้ multi เนี่ยมันชนะ i3 Ryzen 5 5500 เนี่ยกด CPU Z Benchmark ที่ multi core เนี่ยอยู่ที่ 4,649 คะแนน สูงกว่า i3 ที่มีแค่ 3,337 คะแนน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ CPU ในการทำงาน multitasking หรือทำงาน render อะไรเงี้ยหรือว่าใช้ทำงานที่เป็น multi thread Ryzen 5 5500 มีโอกาสที่จะทำงานได้ดีกว่า i3 ต้องดูที่งานทีนึงว่าจะเป็นยังไง แต่มันสูสีอะนึกออกปะถ้างานตอนนั้นแม่งเน้นซิงเกิลอะ i3 ก็ชนะ ถ้างานตอนนั้นเน้น multi อะ Ryzen 5 5500 ก็ชนะนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้า render นะ ผมจะ 5500 ถ้าเล่นเกมล้วนๆ ถ้าเกมที่เน้น multi thread คุณไป Ryzen 5500 ถ้าเกมที่เน้น single thread คุณไป i3 คราวนี้ต่อมาถ้าเป็น Cinebench R23 ดูแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมาย คือ Single i3 ชนะ multi แพ้ก็เหมือนใน way เดียวกันนะครับ Single Core นะครับในตัว Cinebench R23 เนี่ย Ryzen 5 5500 1396 ครับ i3 แรงกว่าอยู่แล้วคือ 1658 นี่คือนับ Single นะ คือ 1,600 กับ 1,300 Single พอ multi Ryzen 5 5500 ชนะอยู่แล้ว เพราะ core และ thread มันเยอะกว่าคือ 1940 i3 8443 คะแนน Geekbench 6 เนี่ย Single Core เนี่ย i3 2157 Ryzen 5 5,928 Multi ของ Geekbench เนี่ย i3 7428 Ryzen 5 5,000 8027 Cinebench R20 เนี่ย Single i3 แรงกว่าอยู่แล้วคือ642 คะแนน Ryzen 5 5,500 535 นะครับ Multi ก็ 4,086 กับ 3,200 นะคราวนี้ถ้าเราลองจับคู่กันจะพบว่าราคาแม่งเท่ากันหมดเลย ก็คือทั้งคู่เนี่ย i3 2100F กับ rtx 4060 เนี่ย สเปคที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย 1990 จาก iHAVE คือ i3 200F rtx 4060 พวกเนี้ยนะ RAM 16 GB พวกเนี้ย19,990 Ryzen 5 ก็เหมือนกันนะ แต่ว่า Ryzen 5 ก็เป็น Ryzen 5 5500 ใช่ไหม6 Core 2 Thread Turbo 4.2 เป็นบอร์ด Gigabyte A620 อย่างเงี้ยการ์ดจอก็ 4060 เหมือนกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ Ryzen 5 กับ i3 200F จับคู่กับการ์ดจอที่เป็น 4060 ในราคา 19,990 ทั้งคู่ คุณจะไป i3 หรือคุณจะไป Ryzen 5 5500 วันนี้มีคำตอบนั่นเอง เกมแรกเนี่ยมันเป็น Warzone Full HD Extreme เนี่ย DLSS Balance Frame Gen เนี่ย i3 เนี่ย150ถึง190 เฟรม Ryzen 5 5500 เนี่ย140ถึง175 เฟรมนะครับ ถ้าเปิด FSR 3 Frame Gen เนี่ย i3 ทำได้200ถึง235 เฟรม แล้วก็ 5500 เนี่ย170ถึง210 เฟรม ถ้าเป็นพลังดิบกลับเป็น 5,500 ที่ทำเฟรมได้เยอะกว่าคือ 85ถึง125 แล้วก็ i3 ทำได้ 65ถึง95 Forza Horizon 5 ครับ i3 200F ครับ Full HD Ultra DL Balance Frame Gen นะครับ 180ถึง210 เฟรม Ryzen 5 5500 170ถึง210 เฟรม พลังดิบพอๆกันคือ 130ถึง155 เฟรมเท่ากัน 2K Ultra ถ้าเท่ากันเลยครับ 140ถึง150 เฟรม 2K Ultra พลังดิบ 120 135 กับ 110 130 ก็ถือว่ามันใกล้เคียงกันมากเลย Red Dead อันนี้ i3 ทำได้ดีกว่าเยอะนะ ปรับเหมือนกันหมดเลย Texture Ultra ที่เหลือเป็น High DL Balance เนี่ย i3 ทำได้ 130 165 Ryzen 5 5500 ทำได้ 75ถึง115 อันนี้ต่างเยอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นพลังดิบเนี่ย i3 200F เนี่ย 110ถึง125 5,500 80 90 อันนี้ต่างเยอะโอ้อันนี้ต่างเยอะ Valorant นะครับ Full HD ปรับ High i3 ทำได้ดีกว่าว่ะ 290ถึง380 เฟรม กับ Ryzen 5 5500 เนี่ย 260ถึง360 เฟรม โอเค God of War ก็สูสีกันนะ Full HD Ultra DLSS Balance เนี่ย i3 ทำไว้ 80ถึง100 แล้วก็ 5,500 เนี่ย 75ถึง90 เฟรม พลังดิบก็พอๆกัน 65 85 65 80 เฟรมก็ถือว่าพอๆกันนั่นเองนะครับ ในมุมนี้ผมมองว่าการเล่นเกมเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นเกมที่กิน CPU เยอะๆ ผมมองว่า Ryzen 5 ได้เปรียบ แต่เผอิญเกมส่วนใหญ่ที่ผมยกมาวันนี้ อย่างเช่น Forza อย่างเช่น Warzone พวกเนี้ย Red Dead อย่างเงี้ย เกมส่วนใหญ่อะชอบ IPC สูงๆ หรือว่า Single Thread โหดๆ ชอบ Gigahertz สูงๆ ชอบ IPC โหดๆ เอาพูดง่ายๆคือชอบ Performance per Core โหดๆ Ryzen 5 5500 เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะแพ้ i3 5 เฟรม 10 เฟรมเป็นต้นยกตัวอย่าง แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ ข้อได้เปรียบของ i3 จริงๆแล้วเนี่ยมันคือซิงเกิลที่แรงกว่าและ Support PCIe 4.0 กินไฟน้อยกว่านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาอัปเกรดก็อัปเกรดเป็น i5 อะไรได้ 5,500 ข้อดีคือ core และ thread เยอะ 6 core 2 thread เยอะ multi แรงกว่า ถ้าคุณใช้ทำงาน render ไอตัวนี้จะ render ได้ไวกว่า แต่ทีนี้ต้องดูเวลาจริงด้วยนะ แต่โดยรวมแนวโน้มเนี่ย5,500ทำได้ดีกว่า เกมมีหลาย ๆ เกมที่เท่ากัน มีหลาย ๆ เกมที่ 5,500 แรงกว่า แล้วมีหลาย ๆ เกมที่ i3 แรงกว่า อันเนี้ยผมถือว่าสูสี มันชนกันได้อะระหว่าง i3 กับ 5,500 แต่ว่า percentage ของ CPU ผมมองว่า i3 น่าจะกินเยอะกว่านะ เพราะ core และ thread ไม่ได้เยอะเท่าตาม อย่างไรก็ตามแต่ถ้าอยากแรงกว่านี้ผมมองว่า i3 อัปเกรดเป็น i5 12F น่าจะชัวร์กว่า แล้วก็ 5,500 อัปเกรดเป็น 5,600 น่าจะดีกว่า แต่ถ้างบไม่ถึงก็ลองดู ผมว่าตัวไหนก็ได้ ถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าทำงานแบบสมมติว่าเปิด 3 โปรแกรมพร้อมกันอย่างเงี้ย ผมมองว่า Ryzen 5 5,500 จะได้เปรียบ เพราะว่า multi คะแนนสูงกว่า แต่ถ้าเล่นเกมเกมเดียวดื้อๆทื่อๆแบบ Red Dead เกมเดียวผมมองว่า i3 ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ดีกว่าจนแบบรู้สึกแบบฟ้ากับเหวอะไรเงี้ยด้วยความที่มันราคามันเท่ากันนะครับทุกอย่างไม่มีคำว่าฟ้ากับเหวไอ้ตัวนี้ก็ไม่ดีทำงานดีกว่าฟ้ากับเหวไอ้ตัวนี้ก็ไม่เล่นเกมดีกว่าฟ้ากับเหวดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่มันราคาพอๆกัน performance จะแบบเท่าๆกันคือพลิกไปพลิกมาไม่ได้มีอะไรที่มันเอกฉันท์เข้าใจไหมมันไม่มีอะไรที่เอกฉันท์ไม่เหมือน i3 1200F กับ i5 1200F ที่มันเอกฉันท์อยู่แล้วที่ว่าเฮ้ยยังไง i5 ก็ต้องแรงกว่าประมาณนั้นดังนั้นของที่มันราคาเท่ากันเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะเลือก i3 ก็ต่อเมื่อกูเล่นเกมแบบ FPS สูงๆแบบเน้นแบบเกมที่มันซิงเกิลแรงๆพับจง PUBG อะไรพวกเนี้ยเกมที่มันชอบซิงเกิลอ่ะผมจะเลือกตัวนี้ ถ้าผมเล่นเกมแบบต้องใช้ CPU ประมวลผลเยอะๆ อย่างเช่น Last of Us หรืออย่างเช่น CPU ที่ต้องคำนวณเยอะๆ อะไรพวกเนี้ยผมจะเลือกอันนี้ CPU ต้องใช้แบบแผนที่ใหญ่ๆ หรือว่าเป็น Open World ผมก็ใช้ตัวนี้ หรือว่าถ้าผมทำงานโดยใช้หลายๆโปรแกรมพร้อมๆกัน ผมจะเลือกตัวนี้ ผมทำงานทั่วไปอะไรผมเอา i3 มันก็เหมือนกันได้หมด แล้วแต่ในทางที่ทุกคนจะเลือกว่าทุกคนนั้นอยากจะเลือกตัวไหน ทั้งคู่นั้นดีทั้งคู่ครับในงบประมาณเท่านี้ไม่เป็นฟ้าหรือแดงเนี่ยเลือกได้หมดว่าคุณจะ i3 200F หรือว่า Ryzen 5 5500 ข้อเสียจริงๆแล้วคือ 4.0 แต่ 5,500 ก็มีดีอย่างนึงเนี่ยคุณได้ core และ thread มันเยอะ percentage CPU คุณจะน้อยลง หมายความว่าคุณอาจจะเปิด Discord เปิดหนัง เปิด YouTube เปิด Netflix เปิดอะไรไว้ย้อนหลังก็ได้ multi จะทำงานได้ดีกว่า แต่จะเล่นเกมบางเกม i3 ชนะ บางเกม Ryzen 5 5500 ก็ชนะนั่นเอง และนี่คือ AMD Ryzen 5 5500 กับ i3 1200F ในปี 2024 ที่วิเคราะห์โดยเปา iHAVECPU ครับ